วันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะฮะได้รับชมกันในช่องเป็น เอฟ ซี แล้วกันเพราะว่าดึกแล้วนะน่าจะเหลือแต่ เอฟ ซี เท่านั้นแหละนะฮะที่มาดูนะครับ เป็นเรื่องราวที่ถือว่าคุณก็โชคดีนะครับที่มาเปิดเจอคลิปวิดีโอนี้ นะ คุณสามารถที่จะนำเรื่องราวตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตของการหาเงินบนโลกออนไลน์ได้ ซึ่งมันเป็น เรื่องที่ค่อนข้างดี นะที่จะมาแชร์ให้ฟัง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมไปเปิดเจอคอมเมนต์หนึ่งที่มาคอมเมนต์ในวิดีโอที่ผม แนะนำการหาสินค้ามาขายบนโลกออนไลน์นะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นผมก็แนะนำเป็นในห้างสรรพสินค้าที่เป็นห้างสำหรับการค้าส่ง นะแล้วก็อีกที่หนึ่งจะเป็น ร้านสำหรับการขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรหรือว่าการสร้างบ้านต่างๆเนี่ยมีอุปกรณ์ครบเลยนะเป็นเป็นร้านส่งนะขนาดใหญ่ ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยนะฮะผมก็ แนะนำทุกอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะว่าสอนก็ไม่ใช่นะจะดูขี้โม้ไปนะ ใช้คำว่าแนะนำดีกว่าแล้วมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่า ขายของออนไลน์แต่ดันโง่หรือเปล่าทำไมขายแล้วมันราคาสูงกว่า บนหน้าร้าน หมายถึงว่าหน้าร้านอาจจะขายราคาหนึ่งแต่พอผมหยิบมาบนออนไลน์ผมก็มีการบวกบวกเพิ่มไปนะฮะ เขาบ่นประมาณว่าแล้วมันจะขายได้เหรอโง่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคือประมาณนี้นะแต่ผมไม่ได้ให้ค่าเขานะแต่ที่หยิบมาพูดเพราะว่ามันเกิดประโยชน์นะแล้วผมก็จะไม่พูดถึงเขาด้วยนะฮะ คือมันสามารถขายได้ มีไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านคนที่ทำแบบนี้แล้วขายได้ นะหน้าร้านอาจจะราคาประมาณนึงแต่พอขายออนไลน์ปั๊บอาจจะมีการบวกราคาเพิ่มแล้วขายได้มีอยู่จริงฮะผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ขายได้ ทุกวันนี้สินค้าบางชิ้นของผมเนี่ยก็มีราคาสูงกว่าหน้าร้านนะแต่ผมก็ยังคงขายได้เลยทำกำไรได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ส่วนใหญ่สินค้าในร้านเนี่ยมักจะราคาถูกแล้วเพราะว่าเราขายไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเจอกับแหล่งต้นทุนที่แท้จริงนะฮะเราก็จะทำให้คอสค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าเนี่ยมันถูกลงได้ นะ แต่ชิ้นที่แพงกว่าหน้าร้านผมขายได้ขายได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆนะสมมุติว่าผมมีสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะสมมตินะเนี่ย สมมติผมขายชิ้นนี้อยู่ เนี่ยนะ ผมเปิดหน้าร้านผมขายชิ้นนี้อยู่ที่ ห้าบาทเป็นเลขกลมๆนะจะได้มองง่ายๆดี สมมติว่าผมเปิดเปิดตัวนี้ไว้ห้าบาทนะฮะแล้วอยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้นะฮะใครก็ไม่รู้จักเลยเดินมาถ่ายรูปสินค้าผมแล้วเอาไปโพสต์บนโลกออนไลน์บอกว่าขายชิ้นนี้แปดบาทนะ นะ คุณคิดว่าเขาจะขายได้ไหม ใครก็ไม่รู้นะเดินมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย ขายแปดบาทนะทั้งที่หน้าร้านผมขายห้าบาทนะ ผมบอกเลยว่าอาจจะขายไม่ได้หรือถ้าขายได้อาจจะขายได้น้อยมากนะ เหตุผลเพราะเขาไม่ได้มีตัวตนที่ชัดเจนบนออนไลน์ เขาไม่ได้มี บุคลิกหรือ character หรือภาพจำอะไรสักอย่างหนึ่งบนโลกออนไลน์ให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยไอคนนี้คือคนที่น่าเชื่อถือนะ ไอคนนี้มันขายของแบบนี้แล้วมันไม่โกงนะ เขาไม่มีอะไรสักอย่างเลยเพราะฉะนั้นไอคนเนี้ยอาจจะขายไม่ได้ แต่เปลี่ยนใหม่อ่ะสมมติว่าหน้าร้านผมขายแก้วนี้อยู่ห้าบาทใช่ไหม แต่คนที่มาเอารูปเอาแก้วเนี่ยถ่ายรูปแก้วเนี่ยไปลงโพสต์ขายนะไม่ใช่คนโนเนมแล้วแต่เป็นอย่างพิมรี่พายหรืออย่างมาร์กี้ช็อปเงี้ยนะฮะ คุณคิดว่าขายได้ไหม แปดบาท ผมบอกเลยว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พออันเนื่องมาจากว่าเขามี character มีตัวตนที่ชัดเจนนะฮะไม่พอฮะเขายังคงมีในเรื่องของความน่าเชื่อถือภาพลักษณ์บุคลิก character ต่างๆคือมันมันรวมๆแล้วมันทำให้คนที่จะมาซื้อของเนี่ย สบายใจ สบายใจที่ได้ซื้อกับคนนี้แล้วรู้สึกดีที่เราได้อุดหนุนเขาเราได้เห็นเขานะฮะเขาขายของได้เรารู้สึกดีคือในคนระดับประเทศอะเขาสร้างภาพลักษณ์แบบนั้นไว้แล้วเรารู้สึกว่าเราไปดูปั๊บเรา enjoy เขาเราอยากจะอุดหนุนเขานี่คือสิ่งที่ทำให้เขาขายได้โดยที่บางคนไม่ต้องดูเลยซ้ำว่าหน้าร้านขายเท่าไหร่นะ ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการที่ผมก็ใช้เช่นกันนะเวลาผมขายสินค้าที่แพงกว่านะแต่เวลาที่ผมขายสินค้าที่แพงกว่าผมจะต้องใช้ในส่วนของ โปรโมชั่นเข้ามา แล้วก็ใช้การบริการรวมถึงจิตวิทยาด้วยนะ จิตวิทยาก็คือ เวลาที่คุณจะขายของแพงนะให้กับใครสักคนหนึ่งนี่นะครับ ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ย คุณไม่ควรติดตลกนะ คุณไม่ควรติดเล่นอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานทั่วไปนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเทคนิคที่ดีกว่านั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสามารถตลกได้แต่ต้องมีเทคนิคที่ดีเช่นกันนะ ถ้าขายของที่มันราคาแพงคุณจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือและมีความเชื่อมั่นคุณจะมาแต่งตัวโปโลอย่างผมไม่ได้อย่างเงี้ยขายของแพงไม่ได้นะ ขายไม่ได้นะ คุณคิดว่าคุณขายของแพงแล้วแต่งตัว แบบว่าอาจจะดูแบบธรรมดาแบบนี้แล้วคุณก็ไปขายของแพงเนี่ยภาพลักษณ์มันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวตนชัดเจนแล้วนะคุณมีชื่อเสียงภาพลักษณ์คุณได้แล้วดูแล้วคุณโอเคมากคุณจะมาใส่เสื้ออย่างนี้ขายคุณก็ขายได้นะโดยรวมคือคุณต้องทำให้ลูกค้าของคุณเห็นคุณก่อนในมุมว่าคุณในมุมที่น่าเชื่อถือก่อนนะฮะ นี่คือแชร์จากเรื่องจริงที่ผมทำอยู่นะ และยังมีจิตวิทยาอีกเยอะมากในเรื่องของการขายของไม่ใช่เรื่องง่ายนะขายของเนี่ยนะสำหรับผมไม่ใช่เรื่องง่ายผมเป็นพนักงานประจำมาก่อนแล้วก็การขายของเนี่ยนะฮะ ผม บอกเลยว่ายากยากกว่าการเป็นพนักงานประจำมากนะพนักงานประจำก็ทำตามหน้างานไปแต่ขายของเนี่ยมันมีเทคนิคแล้วก็จิตจิตวิทยาอีกเยอะมากนะที่ไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายแค่ไหนถึงจะจบ ไม่มีหลักสูตรตายตัวด้วยนะฮะ มีแต่ประสบการณ์ที่สอนให้เราแบบว่าเออขายของแล้วมันจะสำเร็จหรือไม่นะฮะ นี่คือก็ประมาณนี้มาแชร์ให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใครว่า ขายของแพงกว่าหน้าร้านแล้วขายไม่ได้ผมขายได้ฮะแล้วที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่เคยขายของออนไลน์มาเลยนะครับผมขายทุกวัน นะฮะประสบการณ์ส่งของให้กับลูกค้ามาเนี่ยไม่รู้กี่พันกล่องหมื่นกล่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปเชื่อคำคนอื่นมากนะฮะ ปิดหูบ้างปิดตาบ้างแล้วก็ลองทำในสิ่งที่ใจอยากทำบ้างคุณอยากขายของอะไรคุณก็ลองดูนะฮะมันจะแพงกว่าหน้าร้านก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยเผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดมันทำไปมันขายได้ขึ้นมา เราก็จะได้แบบไปต่อยอดธุรกิจได้ก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะ อย่างน้อยก็ได้ลองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเควันนี้มาแชร์ในเรื่องของจิตวิทยาให้ฟังนะครับผมก็ใครที่คิดจะเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการขายของออนไลน์นะคุณผู้ชมสามารถที่จะ ติดตามช่องนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นชุดเซตเลยนะว่าการขายของออนไลน์ในรูปแบบของผมแบบชาวบ้านแบบชาวบ้านอย่างเราอะคุณไม่ต้องไปเอาศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรที่มันแบบดูวุ่นวาย พูดแบบชาวบ้านขายเนี่ยแหละนะฮะ มันก็ทำกำไรหลักแสนต่อเดือนได้นะเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอชุดนั้นนะแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ศึกษาเป็นแนวทางเป็น guideline แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลที่มีประโยชน์ให้คุณผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะทำการขายของออนไลน์ต่อนะครับ มีคิวต้องขายอีกเยอะเลยนะฮะแล้วเร็วๆนี้ผมจะมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะฮะที่เป็นแบรนด์ที่ผมสร้างเองทำเองขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ได้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะส่วนใหญ่มักจะเอ่อ เวลาผมทำเนี่ยผมจะซุ่มๆก่อนแล้วถ้าเกิดว่ามันเริ่มเห็นผลก็ค่อยมาแชร์ให้ฟังนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็เดี๋ยวอดใจรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมจะสร้างแบรนด์ตรงนี้แล้วก็เริ่มเข้ามาในช่องให้ดูเลยว่าตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงการเติบโตมาเรื่อยๆเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราได้รับชมกันแน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกันหากคุณชอบนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ